Really know yourself. Really, really know. Truly love yourself. Truly, truly love. Greatly care for yourself. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
มันก็เย็นใจดีนะเสียงฝน
ก็สบายดีนะ
ค่ะ
แล้วรู้สึกว่าการได้คุยกันวันนี้รู้สึกว่ามันก็เป็นบรรยากาศที่มันมันไปอย่างแบบสบายๆ
ค่ะ
คิดอย่างไรก็พูดไป
อืมก็ขอโทษด้วยที่บางทีถามคำถามแล้วเราก็จะตอบอะไรที่ถนัดแบบนั้น <laughs> สะดวกแบบนั้นอย่างเงี้ยนะคะมันก็อาจจะง่ายไปสำหรับผู้ที่รู้แล้วหรืออาจจะรู้สึกว่าทำไมต้องเยอะทำไมต้องยากไปสำหรับผู้ที่อาจจะไม่ได้สนใจไม่ได้เข้าใจอย่างที่เราอยากจะหยิบยื่นก็ต้องขอโทษตรงนี้ด้วยแต่มันก็เป็นสิ่งที่เราบอกแล้วว่าเราทำเพราะว่ามีความสนใจตรงนี้โดยส่วนตัวเป็นวัตถุประสงค์หลัก
แต่ผมเชื่อว่าลึกๆอ่ะมันยังมีอะไรที่ลึกซึ้งกว่านี้อีกเยอะอ่ะผมว่ามันก็คือแค่แบบเหมือนกับหยิบขึ้นมายกตัวอย่างเป็นส่วนเล็กๆส่วนหนึ่งของของของครูที่มีประสบการณ์การเดินทางมาโดยเฉพาะเอาแค่เฉพาะช่วง เจ็ดแปด ปีที่แบบหายไปนะเออก็เห็นความเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างในตัวครูอ่ายกเว้นความสวย
สวยขึ้นเหรอ ต้องการเห็น
อ่าที่ยังสวยคงเส้นคงวา
ยิ่งแก่ยิ่งสวย <laughs> อันนี้เขาเรียกอะไรนะบางทีนะคะอันนี้ขออนุญาตนิดนึงบางทีถ้าเราเข้าใจผิดว่าชื่นชมตัวเองไม่ได้
อืม
หรือต้องกดตัวเองให้แบนลงดินอย่างเดียวฉันต้องตำหนิตัวเองอย่างเดียวไม่ว่าจะทางใดทางหนึ่งที่สุดโต่งเกินไปเนี่ย self love ง่ายๆคือเราสบายใจจริงหรือ
อ่าก็เราเราถ่อมตัวไงใช่ไหม
อืม
อืม
เราถ่อมตัว
ฉันถ่อมตัว
อืม
ดังนั้นฉันไม่รู้หรอกก็เข้าใจตัวหนึ่งอ่ะก็
อืม
มีวิถีในการที่สบายใจสบายกายในการทำแบบนั้นแต่การมาตรวัดของหนึ่งคือเมื่อทำเนี่ยทำเพราะอัตตากลับหัวมันตั้งอยู่
อืม
หรือทำเพราะว่าเข้าใจในสัจธรรมจริงๆว่าในโลกนี้แม้กระทั่ง อันนี้ขอขอโทษทีแม้กระทั่งเราจะบอกว่าไปเรียนจบมาผ่านประสบการณ์ชีวิตมาจริงหรือที่เธอเก่งที่สุดในจักรวาลนี้
อือฮึ
จริงหรือที่เธอรู้แล้วทั้งหมดทั้งสิ้นอย่างทะลุปรุโปร่ง ดังนั้นหนึ่งว่า ตามบริบท ตามกาลเทศะที่เราจะสำรวจตัวเราเองว่าสิ่งใดเป็นสิ่งที่เรามีความสนใจมีความมั่นใจ เรามีความสุขที่ทำแล้วสบายกายสบายใจ
สรุปก็คือ
ร่างกายบอกเรา
สรุปก็คือว่าการใช้ชีวิตอย่างไรให้เป็น ให้มันรู้สึกว่ามันใช้ชีวิตแล้วรู้สึกว่าทำอย่างไรในทุกขณะจิตเนี่ยของครูก็คือว่าเป็นตัวอย่างที่ว่าครูกำลัง ฝึกฝนมันฝึกซ้อมตัวเองเนี่ยแล้วก็ใช้ความเข้มข้นของมันในแต่ละ เอ่อวาระที่แตกต่างกันไป
อืม
อืมมันคือเหมือนกับมันมันขึ้นลงขึ้นลงตามสภาวะการในแต่ละจุดนั้นๆน่ะ
หนึ่งว่าหนึ่งก็เป็นนักเรียนคนหนึ่งอะเป็นนักเรียนน้อยของชีวิต
ครับ อืมอืม
ดังนั้นหนึ่งโอเคที่จะเรียนรู้ในแต่ละช่วงชีวิต
ครับ
เพราะหนึ่งก็ไม่สามารถจะคาดเดาได้ว่าช่วงชีวิตไหนวินาทีไหนที่บทเรียนไหนที่จะเข้ามาสู่ชีวิตเราดังนั้นการทำความเข้าใจตัวเองจึงเป็น the journey of the journey of the journey to myself
อืม
เป็นการเดินทางสู่การสู่ตัวเราเอง
อันนี้ความความรักเนี่ยที่ครูหนึ่งได้เกริ่นไว้ว่าคนบางคนคนหนึ่งอ่ะอาจจะบอกว่า โหยมันยากซับซ้อนฉัน I am what I what what I am ฉันเป็นฉันอย่างนี้ฉันจะเลวอย่างนี้ฉันจะดีอย่างนี้ฉันพอใจตรงเนี้ย นี่คือขาที่ว่าไม่สนใจอะไรกับการพัฒนาชีวิตหรือรู้สึกว่าฉัน happy แล้วตอนนี้
อืม
กับอีกขาหนึ่งรู้สึกอยากจะพัฒนามากรู้สึกว่า มีอะไรที่แบบยังติดยึดยังติดขัดยังมีความทุกข์ หรืออาจเขาจะไม่มีความทุกข์ก็ได้แต่เขารู้สึกว่าเขามีความทุกข์เขาอยากจะพัฒนาตรงนั้นน่ะ
ฉัน happy แล้วคนอื่น happy หรือเปล่า
ครับ
ถ้าฉัน happy แต่ว่าพ่อแม่ปู่ย่าตายายทุกคน
ไม่โอเคเลย
มีความทุกข์เพราะสิ่งที่ฉันทำทั้งหมด
อ่า
จริงๆฉันอาจจะไม่ได้ happy แต่ฉันอาจจะซ้อนซ้อนซ้อนที่จะทำให้ตัวเอง เข้าใจตัวเองผิดว่าตัวเอง happy
คิดว่าตัวเอง happy
เพราะฉะนั้นถ้าฉัน happy อีกคนจะ happy ถ้าฉันเป็นเทียนที่ส่องสว่าง ยังไงเทียนก็ต้องสว่าง
ครับ
และสามารถส่งต่อให้ผู้อื่นได้มันเป็นมันเป็นปกติแต่ถ้าฉันไม่
อ่า
happy แล้วก็อีกคนหนึ่ง happy ฉันอาจจะคิดมากไปหรือกดดันตัวเองมากไปดังนั้นทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเหตุและเป็นผลที่จะร้อยเรียงเป็นโยงใย
ครับ
เอาแล้วอย่างแล้วอย่างเราจะรู้ได้ไงว่า
เชื่อมต่อกัน
เราอะถึงเวลาแล้วที่เราต้องเรียนรู้เรื่อง self love เพราะเราก็บอกว่าเราก็รักตัวเองเพื่อนเราก็รักตัวเองมีใครบ้างล่ะไม่รักตัวเอง
อืม
ทำไมเราต้องหัน
อืม
อืมอันนี้คำถามดี
มาเรียนรู้เรื่องนี้
อืมการเรียนรู้เรื่องนี้เนี่ยจะถามว่าถึงเวลาไหมมันเป็นจุดเริ่มต้นในการที่รักตัวเองตั้งแต่เกิดแล้วอย่างที่หนึ่งบอกอะว่าถ้าเอาน้ำร้อนไปราดเด็กเด็กจะถอยขาออกมาชักออกชักขาออกมาและร้องไห้เพื่อป้องกันตัวเอง
อืม อืม อืม
ทันทีดังนั้นการเรียนรู้เรื่องการรักตัวเองไม่ได้ไม่ใช่ว่าต้องถึงเวลา
อืม
มันเป็นเหมือนกับสิทธิในการหายใจเลย
อืม
ถ้าเรายังหายใจอยู่การรักตัวเองการทำความเข้าใจตัวเองการรู้จักตัวเองจึงเป็นสิ่งที่สิทธิ์โดยชอบธรรมที่เราควรทำ
อืม
กับตัวเราเองเพื่อตัวเราเองและจะมีประโยชน์เพื่อผู้อื่นไปโดยปริยาย
อืม
ไม่ใช่ว่าถึงเวลาไม่ถึงเวลามันคือเวลาในทุกขณะจิตอย่างที่อาจารย์
อืมอืม
จ้าแสดงว่าความรัก ตัวเองที่เมื่อกี้บอกว่าฉันก็เป็นอย่างนี้ของฉันฉันสบายของฉันอย่างนี้แสดงว่าเขาพอใจในสิ่งที่เขาเป็น
อืม
ผลลัพธ์ออกมาเขาก็ต้องยอมรับมัน
อืม
แต่ถ้าเขาที่คิดว่าการเรียนรู้ในเรื่องของ self love หรือความรักที่แท้จริงแล้วเนี่ย การเรียนรู้ตรงนั้นเนี่ยหรือจากที่ครูหนึ่งได้เรียนรู้มาแล้วเนี่ยผลลัพธ์ออกมาก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งแม้ว่าผลลัพธ์ออกมามันจะเป็นในด้านบวกด้านลบครูหนึ่งก็ยอมรับมันได้
อืมอืม
แน่นอนและอีกอย่างหนึ่งคือต้องซื่อสัตย์กับตัวเองอย่าโกหกตัวเอง
อืม
ครับ
บางทีเรารู้ว่าปากอย่างใจอย่าง
อ่าฮะ
อยากได้ผลลัพธ์อย่างหนึ่งแต่ด้วยความกลัวเราก็ซ้อนทับซ้อนที่หนึ่งเรียกว่าอัตตากลับหัว
อืม
อืมดังนั้นอย่าโกหกตัวเองอย่าโกหกผลลัพธ์ในชีวิตตัวเองเพราะผลลัพธ์ในชีวิตตัวเองอ่ะถ้าเรามองไปตรงๆมองไปซื่อๆมันโกหกไม่ได้
อืม
อืมเราโกหกตัวเองจริงๆลึกๆก็
อ๋อ มันมันอาจจะเป็นว่ามุมกลับว่าคนที่ไม่ได้ฝึกหรือในการใช้ชีวิตแบบรักตัวเอง
อืมอืมอืม
เมื่อเกิดผลลัพธ์ไม่ว่าจะบวกหรือลบเขาอาจจะไม่ happy มันก็ได้ทั้งสองอย่างสองอย่างแต่ในทางกลับกันคนที่เรียนรู้ในการที่จะรักตัวเองในแบบฉบับนี้เกิดผลลัพธ์ไม่ว่าจะบวกกับลบเขาอาจจะ
อืม
happy มันก็ได้อย่างนั้นเป็นไปได้ไหมฮะ
เพราะว่า self acceptance หรือการยอมรับตัวเองเนี่ยมันเป็น subset ของ self love ไงดังนั้นการยอมรับในสิ่งที่เป็นผลลัพธ์ทั้งบวกและลบเมื่อ
ครับ
อืม
เขารู้ว่าเขาทำดีที่สุดแล้ว
อืม
เมื่อวินาทีหนึ่งในอดีตเช่นในอดีตหนึ่งทำผิดพลาดเยอะแยะมากมายอย่างเงี้ยแต่ว่าหนึ่งรู้มากที่สุดตอนนั้นแค่นั้นดังนั้นก็ยอมรับอดีต make peace with your past
โอ้สุดท้ายมันก็คือ
อืม
I'm fine thank you
I'm fine thank you
กับ result ผลที่มันออกมาไม่ว่าจะเป็นอีรูปไหนก็ตาม
อืมใช่ แต่หมายถึงว่าเราทำดีที่สุดเท่าที่เรารู้แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย it is okay
อืม
นะแต่ถ้าเราบอกว่าฉันทำดีที่สุดแล้วแต่จริงๆเรารู้ตัวเราเองว่า ไม่ใช่อ่ะข้างในเราก็มีการขัดแย้งกันอยู่ดี ดังนั้นเป็นในสิ่งที่เราเป็นแต่ทุกอย่างเนี่ยเข้ามาเช็คตัวเองว่าเราจริงใจและซื่อสัตย์กับสิ่งที่เราเป็นน่ะจริงหรือเปล่า
อืม ครับ
และผลลัพธ์ยังไงก็ตามเนี่ย
อ๋อ
it is okay ทุกอย่างในแบบของเรา
It's okay
คุณอยากจะติดแบรนด์ คุณอยากจะใส่เสื้อม่อฮ่อม it is okay as long as ที่ถูกต้อง
อะไรก็ได้ จะมี ถือกระเป๋าแบรนด์เนมไม่ถือกระเป๋าแบรนด์เนมก็เป็น
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
the way เป็นทิศทางของแต่ละคน
ใช่ใช่ใช่
แต่ขอให้เข้าใจในบริบทตรงนั้น
ใช่เข้าใจตัวเองทำทำไมทำเพื่ออะไร
อ่า เอ่อทำเพื่ออะไร
ทำเพื่ออะไร
อ่าทำเพื่อ
นะอย่าให้มีผลลัพธ์กลับมา
ความรู้สึกหรือทำเพื่อเหตุผล
ใช่ หรือถ้าทำด้วยความรู้สึก แล้วไม่มีเหตุผลเลย แต่ถ้า you okay จริงๆ
อ่าจริง
จริง ๆ คือมันเป็น peace จริง ๆ กับตรงนั้น
ๆอืม
คือข้างในของเรามัน สบายใจได้จริงๆ
นี่ฟังดูกระบวนการทั้งหมดนะตรงโต๊ะนี้รู้สึกว่าฟังแล้วสบายใจนะ ฟังแล้วรู้สึกว่ามันไม่ได้มีการมีความ
อันนั้นแหละ
ไม่มีกรอบเนาะ
ยึดติด ไม่ไปยึดติดแล้วก็ความว่ากรอบเนี่ยมันไม่ได้ถูก fix ตายตัวว่าจะต้องเป็นกรอบนี้เท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยมันสามารถ adjust ได้ตามเวลาของมัน
หนึ่งว่าไม่มีอะไรที่มันอยู่คงที่ต่อให้เราบอกว่า
อืม
theory นี้ของฉันดีที่สุด
อืมอืม
ครับ
อย่างที่หนึ่งบอกว่าการปลอกปอกผลไม้อะ
อืมอืมอืม
มันดีที่สุดของใครอ่ะดังนั้นคำว่ากรอบเนี่ยคำว่ากรอบก็ไม่ได้หมายความว่ามันยืดหยุ่นไม่ได้
ครับ
เพียงมันเป็นแนวทาง
อืม
อืม
แต่เป็นแนวทางที่ยืดหยุ่นเพื่อเข้าใจตัวเองมากขึ้น เพื่อเข้าใจผู้อื่นมากขึ้น หนึ่งว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเราเช็คที่ตัวที่หัวใจ ที่ ของเราได้ตลอดเวลา ทำอะไรที่หัวใจมันไม่อึดอัด นะแต่อย่าทำอะไรที่เราคิดว่าไม่อึดอัดตอนนี้
อืมอืม
แต่สร้างความอึดอัดอีก ยี่สิบ ปีข้างหน้า
อ่า
อันนี้มันก็ไม่ใช่ self love อยู่ดีนะคะนะคะ
อืม
นั้นก็วันนี้
ครับ ดีมากเลย รู้สึก feel free feel happiness
อืม
นะแม้ว่าจะเป็นระยะเวลานี้ก็ตาม แต่ก็รู้สึกดีมากต้องขอบคุณ
ใช่
ครูหนึ่งหรือเพื่อนหนึ่ง
ขอบคุณมากๆค่ะ
หรือ
อืม
ที่มาของเด็กหญิงวรัญญาสู่ดรวรัญญา
โอ้โห
ในวันนี้และอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงต่อไปในอนาคตหรือเปล่าก็ต้องติดตามต่อไป
อืม ใช่
นะครับ
ใช่
โอเคนะ
นะนะ
ขอบคุณมากครับ
เต็มอิ่ม
ขอบคุณมากขอบคุณค่ะขอบัคุณค่ะขอบคุณค่ะคุณ
คร บ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ